สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดกะเพราเครื่องในไก่แล้วก็ใส่เป็นหน่อไม้ค่ะ วันนี้เชื่อได้ว่าเมนูนี้ใครหลายๆคนจะต้องชอบแน่ๆเลย รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมกับน้ำพริกน้ำปลาเป็นอะไรที่ work สุดๆค่ะ และวันนี้จะทำยังไงบ้างมีวัตถุดิบอะไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะวัตถุดิบนะคะในส่วนของเครื่องมีอะไรบ้าง มีเป็นพริกแห้งค่ะ วันนี้ความเผ็ดร้อนใช้พริกแห้ง แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีนอยู่ที่1หัวใหญ่ๆเลย แล้วก็ปอกเปลือก แล้ววันนี้ความเผ็ดร้อน เราจะใส่พริกไทยขาวลงไปด้วยค่ะ และเราก็จะนำทั้ง3อย่างมาตำค่ะ ใส่พริกไทยขาวลงไปตำก่อนค่ะ เมื่อละเอียดแล้วค่ะ เราก็ใส่กระเทียมแล้วก็ใส่พริกลงไปตำค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะตำให้ทั้ง3อย่างละเอียดค่ะ แต่ว่าไม่ได้ละเอียดมากนะคะ จนเหมือนเครื่องแกงนะคะ เอาพอละเอียดที่พริกแห้งของเรายังมีพอเล่นใบค่ะ และความละเอียดของเครื่องนะคะ เราก็จะเอาที่ประมาณเท่านี้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ก็ซื้อมาวันนี้ใช้อยู่ที่6หน่อค่ะ และขั้นตอนนี้ก็มาหั่นหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้ซื้อมานะคะ ต้องหั่นเสร็จแล้วเราค่อยนำไปล้างน้ำนะ ก็เป็นหน่อไม้สีเหลืองเป็นหน่อไม้ที่ต้มมาแล้วค่ะ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อย เราจะนำไปล้างน้ำทั้งหมดอยู่ที่2ครั้งค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือล้างแล้วค่ะ 2ครั้งก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วมาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือเครื่องในไก่ค่ะ วันนี้ใช้อยู่ที่4พวงค่ะ ในพวงที่2 พวงที่3 แล้วก็พวงที่4ค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำมาหั่นค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็มาหั่นเครื่องในไก่กันค่ะ ขั้นตอนในการหั่นเครื่องในไก่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็มาดูวัตถุดิบต่อไป วันนี้ใช้เป็นกระเพราค่ะ กระเพราวันนี้ใช้เป็นกระเพราแดงหรือว่ากระเพราม่วงค่ะ จากนั้นก็ทำการเด็ดค่ะ เด็ดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปแช่น้ำให้กระเพรามีความสดๆ มีความเด้งๆนะคะ เมื่อเวลาเราใส่ไปในตอนท้ายเจอความร้อนกระเพราก็จะสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมามากกว่าเดิมค่ะ แล้วนี่ก็นำไปล้างแล้วก็นำมาแช่น้ำไว้แบบนี้ค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะนำเครื่องในไก่มาต้มค่ะ เครื่องในไก่ก็เราจะต้มให้สุกก่อนนะคะ เวลาผัดเนี่ยเครื่องในไก่ก็จะไม่คายน้ำออกมา ถ้าคายน้ำออกมาแล้วผัดของเราก็จะเป็นน้ำเจิ่งๆเยอะๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะผัดจนกว่าเครื่องในไก่แห้งเนี่ยจะทำให้เครื่องในไก่เละได้ค่ะ เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้เราจะต้องนำเครื่องในไก่มาต้มให้สุกก่อนค่ะ หรือว่าลวกก็ได้นะคะ และตอนนี้เครื่องในไก่ของเราก็สุกแล้ว เราก็จะตักขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ค่ะ มาดูขั้นตอนของการผัดกันเลยค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นก็ใส่เครื่องลงไปพริกกระเทียมแล้วก็พริกไทยค่ะ จากนั้นก็ทำการผัดค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเครื่องของเราจะส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่เครื่องในไก่ลงไป ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ และขั้นนี้เราจะมาปรุงรสชาติกันค่ะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปเลยก็คือซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อย แล้วก็แต่งสีให้สวยงามด้วยซีอิ๊วดำ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ และเหมือนว่าเครื่องปรุงอีกอย่างหนึ่งที่ลืมนะคะ เราจะใส่ซอสหอยลงไป เกือบลืมแล้วนะคะ ในการใส่ซอสหอย เพื่อนๆจะต้องใส่ซอสหอยลงไปด้วยนะคะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ผัดมาเรื่อยๆแล้วจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใส่กะเพราลงไปค่ะ และจากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ ตรงนี้จะไม่ผัดนานค่ะ ผัดพอแค่ใบกะเพราสลดลงไปเท่านั้นค่ะ จะเห็นได้ว่าใบกะเพราของเรามีความสดใหม่ มีความสดเด้งมากๆ เมื่อเจอความร้อนนะคะ กะเพราก็จะสลดแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย และกะเพราของเราวันนี้ก็ไม่มีน้ำที่เจิ่งนองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่สายผัดกะเพราที่ชอบแบบแห้งๆนะคะ เราใช้พริกแห้งด้วย เป็นอะไรที่ดีมากค่ะ จากนั้นเมื่อได้แล้วโอเคเราก็ปิดแก๊สค่ะ จากนั้นเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้แอดมินไปแล้ว สวัสดีค่ะ